อ้าวน้ำอ้อยจ้ะพี่น้องมึงแน่พุ่นเป็นหมู่เป็นหมู่เลยจ้าพุ่น พุ่นบ่ได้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  พี่
ลุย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  ลุยลุยอยากหัวมันสิเบิดแห้ง เอาบ่เอาก็บ่ได้ที่พี่น้องงามเอาผู้โลก อยากได้
สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านจ้า มาพอกันอีกคือเก่าจ้ะพี่น้องพอกันอยู่บนหลังภูหลังเขาเด้อจ้ะพี่น้องพอกันในเสาร์ของวันที่19พฤศจิกายนปีพ.ศ. 2568จ้ะ มื้อนี้พาปีนภูปีนเขาสูงชันคือเก่าจ้ะพี่น้อง ในหนาเฮ็ดบดออกจ้ะพี่น้องมาตามเฮ็ดบดเด้อจ้ะพี่น้องเฮ็ดบดเฮ็ดลมจ้ะ มาลุ้นความหมานน้ำสาวป๊อบยาวๆจ้ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวป๊อบถ่ายคลิปสู่พี่สู่น้องรับชมเด้อจ้ะพี่น้อง ไปลุ้นความหมานน้ำกันจ้ะมื้อนี้ สิอลังการบ่จ้ะสิพ่อค้อนบินบ่จ้ะพี่น้อง ไปกันเลยจ้ากันบรรยากาศหลังเขาอีกคือเก่าจ้ะพี่น้องในช่วงเฮ็ดบดเฮ็ดลมออกจ้ะ อยู่สวยๆงามๆกับลมวีวีจ้ะพี่น้อง บรรยากาศกะหนาวกะบ่ปานใดเด้อจ้ะปีนี้ ฮะไปลุ้นความหมานน้ำสาวปอบยาวๆจ้ะพี่น้องสิหมานค้อนบินบ่จ้ะ ลุ้นไปชมน้ำกันจ้า ดอกยังบ่ทันใหญ่ปานใดจ้ะ
ไปเร็วนี่มันเป็นหน้าผา พ่อเฮ็ด
เริ่มจ้ะพี่น้อง มันเอาบ่ได้ เพิ่นถือฝนมันสิเปื่อยไปเลยเด้อจ้ะ ลักษณะ ถ้าถือฝนจ้ะพี่น้องสิเลือกเอาเด้อจ้ะ เพิ่นจะเป็นไม้ซ่านจ้ะถือฝน เพิ่นอยากเกิดแห้งจ้ะพี่น้องแต่ว่าฝนตกมาใส่เพิ่น เพิ่นก็เลยเป็นไม้ซ่านจ้ะ ดอกนิดหน่อยเพิ่นนี่สิบ่ใหญ่ไปหนาเด้อจ้ะเพราะว่าเพิ่นถือฝนละ
ฟ้าวอยู่
พี่น้องเด้
หลังขอนเพิ่นเปียกแห้งเพิ่นก็เลยบ่เกิด
โอ้ขอน
เอาพี่ก็ได้
ฮะ
เป็นคือเห็ดนางฟ้า เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งสะออนนำมาจ้ะ ตอนนั้นเอาบ่ถึง มือบ่ถึงจ้ะพี่น้อง มึงแน่ ป๊าด โพดโพบักโม่บักสุธาจ้ะพี่น้อง บ่ใส่วิธีนี้ก็บ่ได้จ้ะ ต้องใส่วิธีเอาไม้สู้เอาจ้ะพี่น้อง ค่อยเก็บเอา โอ้ย ใส่ความพยายามแฮง มือหนึ่งถือกล้องเด้อจ้ะพี่น้อง อีกมือหนึ่งใส่ไม้ ดอกหนาดีแฮง โอ้ คู่ขบผมเลย สาแน่เด้อจ้ะ ใส่ความพยายามแฮงจ้ะพี่น้อง บ่ได้เอาเสียมหน่อยมานำเนาะ
แม่น
มันต้องเสียมหน่อย เอา ได้อยู่จ้ะพี่น้อง
คือตาสั่นแท้
มันอันไม้หักออกจากอัน ฮะ ตรงนี้ยัง
ลุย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 
<laughs> โอ้ย
ลุยลุย
เจอแล้ว
อย่าหัวมันสิเบิ้นแฮง เอา บ่เอาก็บ่ได้ติพี่น้อง งามเอาผู้โลพุ่น
อยากได้เพิ่นหลาย
อยากได้
ลิงกินบักกะเว้าแนวใดก็แนวเด้อ
บอกตาหนาแน่
มาเด้อตาหนาเอ้ย ข่อยพ้อแล้วขอนบิน
ขอนนั่นตะ ขอนนี่ตาหนาก็เคยเห็นอยู่
ตาหนาบ่ขึ้น
บอกเพิ่นขึ้น
ตาหนาบ่ขึ้น แต่ว่าเมียขึ้นเลยเด้อบาดนี้
มันเมียเพิ่นบอกเหย้าเหย้าใส่พัดขึ้นเลยพี่น้องพู้น อุ้ย
เอ้ย ดอกใหญ่ เอาบ่ถึงละบาด
เอ้า
ลุย ลุย
กินฮอดเสียมอยู่หั่นเด้
คิดฮอดมันไปบอกว่าเอามา
อุ้ยขาคือสั่นเห็นเนาะบ่ะ แท่งขึ้นบ่เห็นเลย
เออทาง
แม่นแน่ทางไปทาง บ่เห็นหุ่น
ได้ขึ้นซอยเอาพี่น้องคนเป็นตอสูงประมาณ4 เมตรนี่ล่ะ ค้ำไม้ขึ้นเอา
เออ
ฝากตั้งนั้นก็งามงามเลย
งามบ่เอาดอกเนาะ เอาบ่ได้
เอาซ้ำเอาได้นั่นล่ะ
พ่อเนาะ
พอละ ยืนโดนปวดขา
แม่ผู้อยู่ล่างนี่ก็ปวด
กูอยู่ล่างก็ค้ำไม้
คอย
ลงมาก็เก็บเอาเด้อจ้ะพี่น้องมึงแน่พุ่น บ่ให้ขึ้นเสียจังไดพุ่นดอกงามแห้ง แต่ดอกใหญ่ๆขาใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง มันจึงเอิ่นว่าปีนป่ายสูงชันคักเด้อจ้ะพี่น้อง ขึ้นฮอด เฮ็ดบด
ที่ทางพี่ได้ยังไง
งามนะว่าหาใหม่ตอยเอา
บ่อยู่ทางนี่
อุ้ยอย่าว่าให้ขึ้นอีกเถอะเด้อ
มันได้นี่ง่ายนี่มึงจับเลยนี่
อ่ะตอนนี้ก็เดินทางขึ้นหลังคู่ โอ้ย เมื่อยแห้งเด้อจ้ะพี่น้อง ลิ้นจนพันจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็คือหอดหลังภูเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง หนุนความหมานนำกันยาวๆจ้ะมื้อนี้สิหมานเฮ็ดยังแน่จ้ะขึ้นหลังภูพ่อเฮ็ดผึ่งเขาจ้ะพี่น้องนี่ แน่
เฮ็ดเพิงเห็นเฮ็ดเพิงขาวหัน
พี่น้องเบิ่งแน่พูน พูนพูน
เฮ็ดเพิงเขา
เบิ่งแน่หัวเป็นดำๆกำๆเลยบานพูน พูนหลายไปเลยจ้ะพี่น้อง
เห็นแล้วบ่
เฮ้ยมึงไงจ้ะพี่น้องเลย
ถ้าคุณน้องคนพอหัวเป็นดำๆกำๆ
ใส่
เฮ้ย
ก็คือผมพอสองดอกพี่น้องให้ผมเขาดวงงามๆเลยจะเกตเห็นบ่
โอ้นี่บ่ เห็น
โอ้ยเพิ่นสิให้เหลือตาอยู่ด้วยนี่เด้อ
น่ะสองดอก หาดีๆหาดีๆ
เอา ผีแม่นเบิดจ้ะพี่น้องเอา โอ้ย
แม่พ่อหาเลย
พี่
ฮะ
แม่นเบิดจ้ะพี่น้องพี่
พูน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 เห็นละดอกหนึ่งสองดอก
มันต้องมีเข้าไปมันต้องมีเข้าไปโอ้ยสาอะไรได้จ้ะ พี่น้อง มาเฮ็ดปดพอเฮ็ดผึ่งกระดูกบาน หัวเป็นดำๆเลย พี่แม่นหมดเลย วาดขึ้นกกใหม่ก็บ่ผิดหวังเด้อพี่น้องเอ้ย พุ่น พี่น้องมึงนี่ พี่ ซ้ำปลาลาง พี่เจ้าพี่น้องนี่พุ่น เอาขึ้นลังผู้ถึงสิบ่หมานเฮ็ดบดปานใดกัดหมานเฮ็ดผึ่งอยู่เด้อจ้ะพุ่น ตัดขาที่หลังจ้ะพี่น้อง ดอกกำลังงามเลยจ้ะ ดอกนึง ดอกนึง ออกจังไดบานเพิ่งติ๋วจ้ะพี่น้อง ดอกนึง เพิ่งหวานจ้ะพี่น้องดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องเอ้ย ยืนเฝ้าเห็ดไว้บ่เอาเห็ด นี่ผู้ดอกงามพะโลพี่น้องนี่
ก็สิเล่น
มาดพุ่น ฮะ
เฮ้ยเนาะ
งามแน่
ยืนจ่องเด้อพี่น้องคอยเห็น
พี่
ให้อยู่เห็นอันดอกกันบานเพิ่น
น้ำอ้อยจ้ะพี่น้องมึงแน่พุ่นเป็นหมูเป็นหมูเลยจ้าพุ่น พุ่นบ่ได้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  พี่
เฮ้ย
ตรงนี้พี่น้อง อุ้ยแผกคูตัวนี้
โอ้ยงามแฮง
งามตีทั้งหลังก็คือกัน พี่น้องพี่เมียนปึ๊ดพุ่น หลากหลาย ฮะมันคักจ้ะพี่น้องมันนี่ น้องสามดอกงามๆ จ้ะพี่น้องมึงเนี่ย ดอกใหญ่แต่ว่าดอกขา แข็งเด้อจ้ะ เอาน้อยจ้ะ โอ้เพิ่นเฒ่ากินจ้ะพี่น้อง เอาน้อยอีกดอกหนึงจ้ะพี่น้อง โอ้ยดอก อีกดอกหนึงจ้ะพี่น้องโอ้ย โอ้นี่ดิดอกหนึ่ง โอ้พี่เดี๋ยวดอกหนึ่ง ตูมมัน แม่นเบิด เฮ็ดเพิ่งเขาน้อย เพิ่งเขาน้อย
หาเปียกก็ได้เนาะ ที่ว่าหมอเป็นเฮ็ดอื่น
พี่ อันนี้เขาน้อยจ้าดอกดำ หลังซ้ำจ้ะพี่น้องโอ้ยเฒ่าจนเบิดพุ่น นะตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งยอดได้ยอดมัน ที่พักนั่นแหละจ้ะ บรรยากาศมันนี่ก็ลมคัดฝนเลยจ้ะพี่น้องบ่แม่นลมหนาวเด้อจ้ะเบิ่งยอดได้ยอดมันจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ปีนภูปีนเขาตามหาเห็ดบดเห็ดลม หมานบ่หลายเด้อจ้ะเห็ดบดก็อยู่ข้างล่างจ้ะพี่น้อง ว่าหมานบ่หลายกะหมานเห็ดผึ้งข้าวดงอยู่เด้อจ้ะ ผึ้งข้าวดงเห็ดรวมๆนะจ้ะ ส่วนเห็ดบดเห็ดลมก็พ้ออยู่ขอนหนึ่งที่โอบขอนนะจ้ะ เห็ดบดก็อยู่ข้างล่างพุ้นแหละจ้ะพี่น้อง สาวป๊อบก็บ่ได้เอาขึ้นมา ก็ถือว่าหมานสุดยอดอยู่จ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปวันที่ 19 พฤศจิกายน ปี พ.ศ. 2568 ยอดได้ยอดหมานกาได้เคิ่งกะต่าแล้วจ้ะพี่น้อง หลักๆก็สิเป็นเห็ดผึ้งข้าวดงจ้ะพี่น้อง แล้วก็เห็ดบดพ้อขอนหนึ่งจ้ะพี่น้อง ก็เป็นขอนบินอยู่จ้ะ แต่ว่าก็บินเป็นบิน <laughs> เป็นขอนยืนจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้อากาศแปรปรวน เฮ็ดให้ฝนตกจ้ะพี่น้อง ส่วนเห็ดบดเห็ดลมนี่ก็สิบ่แม่นเห็ดบดหนาวเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดบดฝนจ้ะ เพิ่นก็ออกบ่ค่อยหลายจ้ะพี่น้อง รอหนาวรอบหน้าพุ้นละจ้ะ หนาวลงมาถึงสิเป็นเห็ดบดเห็ดลมของแท้จ้ะพี่น้อง ถ้าอากาศหนาวลงมานี่ขอนสิโอบเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดบดเห็ดลม อ่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละจ้ะ ชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำเด้อจ้า อื่นก็รอลุ้นนำสาวป๊อบจ้ะ ว่าสาวป๊อบพาหาอยู่หากินแบบใดจ้ะพี่น้อง สิขึ้นห้วยลงฮ่องหรือสิเลาะโคกเลาะป่า ก็คอยรอลุ้นคอยติดตามมื้ออื่นเลยจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปใหม่มื้ออื่นจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า